สนับสนุนโดย นิตยสารเที่ยวรอบโลก นิตยสาร barefoot
เราเริ่มต้นเช้าวันนี้กันที่นี่ค่ะ สวนดอกไม้ฮานาไคโระค่ะ ซึ่งเป็นสวนดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่มาก แล้วก็มีดอกไม้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้ชมกันทุกๆฤดูนะคะ แล้วก็จุดเด่นของที่นี่ก็คือ นอกจากเราจะเห็นดอกไม้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นภูเขาไดเซนตั้งตระหง่านเป็น background อยู่ข้างหลังด้วย สวยมากๆ แต่ว่าวันนี้หมอกเยอะนิดนึง แต่ว่าเราก็ยังเห็นภูเขาไดเซนให้ทักทายกันอยู่บ้าง
สวนดอกไม้ฮานาไคโรเป็นหนึ่งในสวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ สามร้อยสิบ ไร่ด้วยกัน แล้วก็เต็มไปด้วยดอกไม้ชนิดต่างๆ มากมายตามฤดูกาลค่ะ ช่วงที่เรามากำลังย่างเข้าฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็จะเห็นดอกทิวลิปเต็มไปหมดเลยค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่ในโดมสวนดอกไม้ฮานาไคโระนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยเราก็จะเห็นใหญ่ๆตั้งแต่ข้างหน้า แล้วก็ด้านในนี้ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นดอกกล้วยไม้พันธุ์ต่างๆนะคะ เยอะมากสวยมาก โอ้ เป็นซุ้มค่ะ ซุ้มเฟื่องฟ้า แล้วก็ข้างๆก็มีดอกกล้วยไม้เต็มไปหมด
ข้างในโดมนี้นอกจากจะมีดอกกล้วยไม้ที่จัดแสดงในรูปแบบต่างๆแล้วนะคะ ก็ยังมีไม้น้ำแล้วก็ดอกไม้จากยุโรปด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าที่นี่สามารถมาเข้าชมกันได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
และข้างหลังที่เห็นนี้ก็คือภูเขาไดเซนนะคะ ซึ่งเป็นภูเขาที่เป็นสัญลักษณ์ของเมือง Tottori ของเรานั่นเอง ไดเซนเนี่ยเป็นเหมือนฟูจิของภูมิภาคนี้เลยทีเดียว ซึ่งภูเขาไดเซนเนี่ยถ้าเรามาชมเขาในช่วงเวลาที่ต่างกัน หรือแม้กระทั่งดูเขาในมุมต่างๆกันเนี่ยเราก็จะเห็นในรูปแบบที่ไม่เหมือนกันเลย สวยมาก
ระหว่างทางเราก็มาแวะที่ไดเซนฟาร์มค่ะ เป็นฟาร์มนมแล้วก็สถานที่พักผ่อนทำกิจกรรมสำหรับครอบครัวด้วยค่ะ
และที่นี่ค่ะไดเซนฟาร์ม Home of Milk นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าของเด็ดของที่นี่ก็คือนม ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมหรือว่านมต่างๆ แล้วก็มีขนมด้วย เดี๋ยวเราลองไปเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง วิ่งตามเด็ก อันนี้น่าลองอ่ะ ครีมโยเกิร์ต นี่
และที่พลาดไม่ได้ก็คือซอฟต์ครีมค่ะ
อืม นี่ถ้าเมืองไทยเขาจะเรียกว่าไอติมโคตรนมนะคะ <laughs> เข้มข้นมาก อร่อยมากอ่ะ ทริปนี้กินไอติมเยอะมาก ปะ นี่ ที่กินไปแล้ว <laughs>
เดินทางต่อมาอีกหน่อยเราก็จะเข้าเขตเมืองโยนาโงะค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับไดเซนแหล่งผลิตนมอันลือชื่อนั่นแหละ เมืองนี้จึงเป็นที่ตั้งของปราสาทขนมหวานหรือว่า Sweet Castle ค่ะ เห็นอย่างนี้นี่ตั้งมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
และที่นี่ก็คือไคโตบุกิโจ Sweet Castle นะคะ ก็คือปราสาทขนมหวานนั่นเอง ข้างในก็จะมีขนมหวานอร่อยๆมากมาย ไม่ต้องรออะไรละ ไปดูเลย
ด้านในปราสาทนั้นก็มีขนมหวานขายมากมายลายตาเลยค่ะ และที่สำคัญก็คือให้ชิมเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นทุกชนิดค่ะ อืม เรียกว่าคนที่ชอบขนมหวานนี่แทบจะปักหลักอยู่อาศัยที่นี่กันเลยทีเดียวนะคะ
อันนี้เป็นบัมคูเฮนนะคะ บัมคูเฮน เป็น ชนิดหนึ่งของเค้ก ซึ่งเขาจะทำเป็นชั้นๆ แล้วเขาก็จะ roll แล้วก็ทำอีกชั้น แล้วก็เป็น roll จะเห็นเป็น ลักษณะเป็นชั้นอย่างนี้ นี่ อืมอร่อย
นอกจากพวกขนมเค้กแล้วก็ยังมีพวกลูกอมขนมปัง สิ่งที่เราไม่รู้จัก ไปจนถึงสาหร่ายก็มีค่ะ เรียกว่ามาแล้วก็ชิมมันทุกอย่างอะนะคะ
แปลกๆ
เอาอีกค่ะ
คามาโบโกะค่ะ เป็นปลาเหมือนกัน เป็น fish cake อันนี้เรียกว่าคามาโบโกะ เพราะว่าจะจิ้มกับโชยุและวาซาบินะคะ
อ่ะ นั่น เห็นแววและทำรายการนี้
อืมอร่อย
อร่อยหมดทุกอย่างอะค่ะ
หลังจากที่ชิมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ที่พักกินน้ำเขาเก๋ๆ นี่ น้ำแร่ธรรมชาติ จากกระบอกไม้ไผ่